มาออกแล้ว ขณะนี้รู้ไม่จริงเป็นตัวนำคู่กับเพชรศรีนินเพชรผมเป็นตัวที่สาม ที่ไป ที่ของไปสามขณะนี้รู้ไม่จริงเป็นตัวนำคู่กับเพชรศรีนินเพชรพรหมเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นทองพันช่าง ติ๋มติ๋ม ที่โค้งไปสิบอกทางตรงขณะนี้ รู้ไม่จริงเป็นตัวนำเพชรพรหมเป็นตัวที่สองเพชรศรีนินที่สาม ขณะนี้รู้ไม่จริงยังเป็นตัวนำขณะนี้รู้ไม่จริงเป็นตัวนำเพชรศรีนินเป็นตัวที่สองเพชรพรหมเป็นตัวที่สาม ขณะนี้ รู้ไม่จริงเป็นตัวนำลิพอกิฟเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่เก้ารู้ไม่จริงหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที ศูนย์จุดห้าเจ็ด วินาที ลิฟอร์เกตหมายเลขสี่ก็ชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที หนึ่งจุดเก้าศูนย์ วินาที ทองพันช่างหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที หนึ่งจุดเก้าเจ็ด วินาที หยกเพชรหมายเลขสี่ชนะที่สี่เวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดห้าห้า วินาที